สวัสดีเพื่อนๆชาว Genshin Impact ทุกคนนะครับ อยู่กับผมนาย justinated แล้วก็น้องโยอิมิยะเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาถ่ายรูปกันนะครับ นะครับ ถ้าเพื่อนๆจำได้นะครับ บนเกาะเซไรซึ่งเพื่อนๆตอนนี้น่าจะสำรวจจนครบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมี quest ถ่ายรูปเช่นเดียวกันนะครับเป็น quest ที่ต้องถ่ายมุมในเกาะเซไรให้ได้ทั้ง 4 มุมใช่ไหมครับอันนั้นก็คือในส่วนของเกาะเซไรเนาะใครที่ยังไม่เคยดูคลิปนะครับ ผมได้ทำคลิปเฉลย quest นั้นไว้แล้วนะครับ ก็อย่าลืมไปตามดูกันด้วยละกันเนาะ นะครับ ซึ่งเกาะตัวของ tsurumi เองก็มี quest ลักษณะนี้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าตัว quest นี้นะครับจะสามารถทำได้ก็ต่อเมื่อเพื่อนๆเนี่ยดำเนินเรื่องหลักนะครับ จนถึงวันที่2เนาะซึ่งจะเป็นวันที่ตัวของคุณ Sumida เนี่ยนะครับได้ทำการพาตัวของเหล่านักสืบที่เขาเคยจ้างวานเนี่ยมาที่เกาะนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เขาซึ่งตัวของคุณโรสเองก็ตามมาเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งตัว quest นี้นะครับคุณโรสก็จะมาปรากฏอยู่ที่บริเวณนี้เนาะการที่จะเปิด quest นี้ได้นะครับ เพื่อนๆก็ต้อง warp มาที่บริเวณ warp ตรงนี้นะครับ ตัว warp นี้ก็จะอยู่ทางทิศตะวันออกของตัวของเกาะ tsurumi นะครับผมก็ warp มาที่ warp นี้ได้เลยนะครับ จากนั้นก็เพื่อนๆก็มาคุยกับตัวของคุณโรสที่บริเวณตรงนี้นะครับ หลังจากทำการคุยกับคุณโรสเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนนะครับ คุณโรสเขาก็จะบอกว่าให้เราเนี่ยทำการหาตัวของ Fluorescent Fungus นะครับ หรือก็คือตัวราที่มันเรืองแสงนั่นเองเนาะไอของตัวนี้นะครับเป็นของที่ใช้ในการอัพโทมะด้วยนะทุกคนนะครับ ยังไงก็ถ้าสมมติสำรวจเกาะนี้เรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆก็ลองเก็บไว้ติดตัวไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เผื่อที่โทมะมาเราจะได้ทำการอัพตัวละครไว้ได้เลยนะครับแต่ว่าสำหรับตัว quest นี้นั้นต้องการตัวของ fungus หรือว่าตัวเชื้อราตรงนี้นะครับ ทั้งหมด 10 อันนะครับ เพื่อนๆก็เก็บให้ได้ครบ 10 อันเนาะซึ่งตัวของ fungus เนี่ยกระจายอยู่ทั่วตามเกาะเลยนะครับ ทุกคนเดินไปตรงไหนก็เจอนะครับอันนี้ก็คือเป็นจุด mark คร่าวๆเนาะที่ผมทำการ mark เอาไว้นะครับตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ที่มันเป็นรูปตัวของดอกไม้เนี่ยนะครับเป็นจุดที่มีตัวของ fungus ทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเดินเก็บได้เลยเนาะจากนั้นครับหลังจากที่เราทำการมอบตัวของเชื้อรานะครับ ให้กับคุณโรสเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณโรสก็จะมอบหมายอีกหนึ่งหน้าที่ให้เราครับผมคือบนเกาะนี้นะครับ ในบริเวณวิหารลับใต้ดินเนี่ยนะครับ ที่อยู่ระหว่างตัวของเกาะตัวของศาลเจ้าชิไรเนี่ยนะครับ แล้วก็ตัวของชิโรโคโรพีคเนี่ยนะครับ มันจะมีบริเวณที่เป็นห้องลับอยู่ใช่ไหมครับทุกคน บริเวณนั้นนะครับจะมีภาพถ่ายนะครับ มันจะมีภาพฝาผนังอยู่ทั้งหมด 6 แห่งด้วยกันนะครับ มี 6 รูปด้วยกัน ซึ่งคุณโรสเองก็ต้องการให้เราไปถ่าย 6 รูปนั้นนะครับหลังจากทำการรับ quest มาเราก็ทำการ warp ไปยังห้องลับตรงนั้นได้เลยครับ ส่วนวิธีการมายังห้องลับนะครับเพื่อนๆนะครับทำการ warp มาที่ตรงชิโรโคโรพีคตรงนี้ได้เลยเนาะ หรือจริงๆจะมีอีกที่หนึ่งก็คือเพื่อนๆ warp มาผ่านตัวของศาลเจ้าชิไรนะครับ แต่ว่าผมแนะนำมาทางด้านนี้อาจจะดีกว่านะ เพื่อนๆ warp มาบนนี้นะครับ จากนั้นก็ทำการโรยตัวลงไปด้านล่างได้เลยนะครับ หลังจากโรยตัวลงมาเสร็จนะครับ ให้เพื่อนๆหารูที่มันมีตัวของใยแมงมุมอยู่เนาะแล้วก็เดินผ่านมาได้เลยนะครับ บริเวณนี้นะครับก็จะมีตัวของ ห้องลับอยู่นั่นเองนะครับระหว่างทางจะเจอพวกแบบว่า Ruin Sentinel หรือว่าตัวหมาป่านะครับก็อย่าลืมจัดการด้วยละกันนะครับ นี่ก็คือบริเวณห้องลับที่ผมกล่าวถึงนะครับทีนี้เราจะหา 6 ภาพนั้นได้ยังไงคลิปนี้เรามาลองดูกันละกันครับจุดแรกครับทุกคนนะครับจะเป็นจุดที่สามารถหาภาพได้ทั้งหมด3ภาพเลยนะครับอยู่ไม่ห่างจากประตูทางเข้ามากนะครับหลังจากที่เพื่อนๆเข้ามาในประตูนะครับให้เพื่อนๆเดินฉีกมาทางด้านขวานะครับจะเห็นห้องใหญ่ห้องนึงนี่ทุกคนตามผมมาเลยนะ มันจะเห็นห้องใหญ่อยู่ห้องนึงนะครับบริเวณห้องนี้นั้นก็คือเป็นบริเวณที่เราสามารถทำกิจกรรมตัวของการส่งไข่มุกที่มีรูปร่างเหมือนดวงดาว3อันได้นั่นเองนะครับจะเห็นว่าในบริเวณนี้มีภาพมีตัวของ ภาพถ่ายฝาผนังเนี่ยอยู่ทั้งหมด3ภาพด้วยกันนะครับให้เพื่อนๆหยิบกล้องขึ้นมาแล้วก็ทำการถ่ายรูปภาพฝาผนังทั้ง3ภาพนี้ได้เลยนะครับอ้อแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ทำการเก็บตัวของไข่มุกนะครับที่มีรูปร่างเหมือนดวงดาวบนฝาผนังเนี่ยพวกนี้นะครับทั้ง3อันนี้นะครับผมได้ทำคลิปในการเก็บไอ้ตัวนั้นไปแล้วเนาะเพื่อนๆก็อย่าลืมแวะไปดูด้วยกันละครับอีกจุดหนึ่งนะครับจะเป็นจุดที่ไม่ห่างจากตัวของภาพฝาผนังทั้ง3อันนี้มากนะครับเพื่อนๆลองเดินลัดมาทางด้านหลังตรงนี้ดูนะครับนี่ตามผมมาเลยเนาะเพื่อนๆจะเจออีกห้องนึงนะครับซึ่งบริเวณห้องนี้นั้นนะครับก็จะมีภาพฝาผนังตรงนี้เช่นเดียวกันนะครับนี่เลยอันนี้เป็นภาพอีกอันหนึ่งเนาะที่เราสามารถถ่ายได้นะครับก็เพื่อนๆก็หยิบกล้องขึ้นมาแล้วก็ถ่ายรูปได้เลยครับอ๋อแต่ว่าในบริเวณนี้นะครับยังมีกลไกอันหนึ่งที่เพื่อนๆสามารถทำได้นะทุกคนนะครับเพื่อนๆจะเห็นเนาะที่เป็นสัญลักษณ์ดวงดาวเรืองแสงสีทองแบบนี้นะครับอันนี้จะเกี่ยวข้องกับตัวของ Thunderbird ตัวนี้นะครับตัวของนกสายฟ้าตัวนี้เนาะ ให้เพื่อนๆนะครับเปิดกระเป๋าขึ้นมาแล้วก็หยิบตัวของขนนกขึ้นมานะครับจากนั้นกดตัว Z นะครับผมตัวของนกสายฟ้าตัวนี้นะครับก็จะทำการปรากฏกลไกลับตัวนี้ขึ้นมานะครับวิธีการเล่นกลไกลับนี้นะครับทุกคนนะครับตัวโคมไฟคบเพลิงตัวนี้นะครับมันจะสอดคล้องกับตัวของภาพฝาผนังตรงนี้เนาะนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่ามีตัวของคบเพลิงเนี่ยทั้งหมด4อัน5อันใช่ไหมครับเพื่อนๆจะเห็นว่ามีตัวคบเพลิง5อันนะครับซึ่งมันจะสอดคล้องกับตรงนี้พอดีนะครับเห็นไหม1 2 3 4แล้วก็อีกอันนึงมันจะแอบไว้ครับ5นะครับนี่5อันให้เพื่อนๆจุดคบเพลิงนะครับผมให้ครบทั้งหมด4อันนะไอบริเวณไออันที่มันมีสีทองล้อมรอบเนี่ยนะครับอันนั้นคือสิ่งที่เพื่อนจะต้องจุดนะครับ ไอคบเพลิงด้านนี้ไม่ต้องจุดนะครับผม เพราะงั้นวิธีการจุดก็คือให้เพื่อนๆจุดอันนี้ อันนี้ อันนี้แล้วก็อันนี้นะครับจากนั้นก็ตัวของกลไกนี้ก็จะสำเร็จแล้วก็ทำให้เราได้กล่องมาครับ บริเวณโถงตรงกลางนะครับเพื่อนๆเดินย้อนกลับมาจากจุดเมื่อกี้เมื่อสักครู่นี้นะครับผม บริเวณทางด้านตรงข้ามรูปภาพทั้ง3รูปนะครับก็จะมีห้องโถงห้องนึงเหมือนกันที่มีรูปภาพเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งโถงนี้มันจะมีตัวของคบไฟข้างหลังด้วยเนาะนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมเล่นกันละกันวิธีการเล่นเหมือนเดิมเลยนะทุกคนนะครับดูดวงดาวแล้วก็ทำการ ถ่ายทำงานจุดคบเพลิงตามนั้นเลยนะครับ ทีนี้เพื่อนๆก็จะผ่านจุดนี้ไปได้แล้วครับผมอีกจุดหนึ่งครับทุกคนนะครับผมย้อนกลับมาที่บริเวณปากทางเข้าของตัวห้องลับนะครับบริเวณนี้จะเป็นห้องลับครับทุกคนนะครับให้เพื่อนๆหยิบตัวของขนนกสายฟ้าขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็จากนั้นเดินมาทางด้านซ้ายครับทุกคนนะครับนี่บริเวณห้องตรงนี้นะครับทุกคนของเพื่อนๆเนี่ยถ้าใครที่ยังไม่ได้ทำกิจกรรมเก็บไข่มุกเนี่ยนะครับตรงนี้มันจะเป็นกำแพงตันๆที่เป็นตัวที่มีนกสายฟ้า อยู่บนกำแพงใช่ไหมครับนะครับให้เพื่อนๆเดินมาที่บริเวณห้องตรงนี้ได้เลยนะครับจากนั้นกดตัว Z นะครับเพื่อทำการเปิดตัวของห้องลับตรงนี้นะครับ จากนั้นเพื่อนๆลองเดินมานะครับลองเดินตรงมาเข้ามาในห้องลับนะครับเพื่อนๆก็ในบริเวณนี้จะมีห้องที่จะมีกลไกที่เราสามารถทำได้อยู่ทั้งหมด2กลไกนะทุกคนนะครับกลไกแรกเลยคืออันนี้นะครับตัวของคบเพลิงเนาะซึ่งมันจะคล้ายๆกับอันที่แล้วที่เราทำนะทุกคนคือเพื่อนๆจะต้องหาภาพวาดฝาผนังให้ได้ก่อนเพื่อนๆถึงจะมาจุดตัวของคบเพลิงนี้ได้นะครับแล้วก็อีกอันนึงจะเป็นกิจกรรมเข็มทิศตรงนี้นะครับซึ่งจะมีซีรีส์ปรากฏให้มาให้เราแก้อยู่ปริศนาอยู่ทั้งหมด3อันเนาะเพื่อนๆก็ลองปรับตัวของซีรีส์ไปมาดูนะครับเพื่อนๆก็สามารถแก้กิจกรรมตรงนี้ได้แล้วนะครับ ทีนี้ไอตัวรูปภาพฝาผนังที่ เกี่ยวข้องกับตัวคบเพลิงนี้อยู่ตรงไหนนะครับทุกคนนะครับให้เพื่อนๆนะครับทำการปีนกำแพงนะครับทางด้านนี้เนาะนะครับเพื่อนๆจะเห็นรูปภาพฝาผนังที่อยู่ทางด้านตรงนี้นะครับเห็นไหมนี่ข้างบนตรงนี้เลยนะครับเพื่อนๆจะเห็นรูปภาพฝาผนังตรงนี้เลยนะครับให้เพื่อนๆหยิบกล้องขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับก็ทำการถ่ายรูปภาพฝาผนังนี้ได้เลยนะครับแล้วก็เพื่อนๆเห็นเนาะตัวรูปภาพฝาผนังตรงนี้ก็จะมีลักษณะที่เป็นดวงดาวที่เรืองแสงและดวงดาวที่ไม่เรืองแสงอยู่ใช่ไหมครับทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 อันตรงนี้นะครับซึ่งจะสอดคล้องกับจำนวนคบเพลิงนะครับให้เพื่อนๆจุดคบเพลิงนะครับตามตัวของดวงดาวที่เรืองแสงได้เลยนะครับเท่านี้เพื่อนๆก็จะสามารถผ่านตัวของกิจกรรมคบเพลิงตัวนั้นได้ด้วยนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆถ่ายภาพครบทั้ง 6 ภาพนะครับเพื่อนๆก็วาร์ปกลับมาที่เดิมเนาะนะครับเพื่อมาส่ง quest ให้กับคุณโรสนั่นเองนะครับก็ทำการคุยกับคุณโรสได้เลยนะครับคุณโรสก็จะคุยแกล้งเรานิดนึงนะครับแบบว่าทำเหมือนเป็นคนเมาอยู่นะครับเหมือนสูบ ตัวของเชื้อราอยู่นะครับแต่จริงๆแล้วเขาแกล้งเราเนาะนะครับจากนั้นเราก็จะได้ของรางวัลแล้วก็ achievement ต่างๆ มากมายเลยนะครับซึ่งของรางวัลที่เราจะได้เนี่ยก็จะเป็นตัวของเพชรนะครับแล้วก็รวมถึงตัวของ เฟอร์นิเจอร์นะครับที่เราสามารถเอาไปทำ พวกเฟอร์นิเจอร์ใน Sanitary Port ได้นั่นเองนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับกับคลิปนี้นะครับชอบกันไหมนะครับก็จริงๆแล้วตัววิหารห้องลับเนี่ยที่อยู่ข้างใต้ตัวของชิริโคโรพีคเนี่ยนะครับยังมีกลไกอีกเยอะแยะมากมายเลยนะทุกคนนะครับเพื่อนๆสามารถลองเล่นกันได้นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆติดขัดตรงไหนนะครับผมมีคลิปทำการแนะนำตัวของกลไกภายใต้นั้นเนี่ยไว้ ประมาณนึงแล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถแวะไปดูได้เนาะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอ้ออย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะเวลาที่ผมอัพคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ยเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมแล้วก็น้องโยอิมิยะไปก่อนละกันทุกคนนะคะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรต่อไปก็อย่าลืมติดตามรับชมกันละครับ สำหรับวันนี้ผมไปนะครับ